ได้เลย การสร้างรายได้จาก YouTube มีหลายวิธีนะขึ้นอยู่กับสไตล์ที่คุณถนัดและเนื้อหาที่คุณทำลองสรุปง่ายๆให้ฟังนะ เงื่อนไข ต้องมี ผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คน ยอดชมวิดีโอรวม 4,000 ชั่วโมงภายใน 12 เดือนที่ผ่านมา จากนั้นคุณจะสามารถเปิดสร้างรายได้ผ่าน โฆษณา Ads บนวิดีโอ YouTube Premium คนที่เป็นสมาชิกดูวิดีโอของคุณ ใช้ได้ตอนไลฟ์สดหรือพรีเมียร์ผู้ชมสามารถส่งเงินให้ระหว่างดูและคอมเมนต์พิเศษ ผู้ติดตามสามารถสมัครสมาชิก เสียเงินรายเดือน เพื่อได้สิทธิพิเศษ เช่นป้ายชื่อ อีโมจิพิเศษ วิดีโอสำหรับสมาชิกเท่านั้น และอื่นๆ หากช่องใหญ่พอสามารถเชื่อมกับร้านขายเสื้อผ้า ของที่ระลึกและอื่นๆ ใต้คลิปได้เลย หรือจะทำเองผ่านเว็บไซต์แล้วแปะลิงก์ใต้คลิปก็ได้ แบรนด์อาจมาติดต่อให้คุณโปรโมทสินค้าบริการแลกกับเงินหรือของตอบแทน หรือถ้าช่องยังไม่ใหญ่มากก็เริ่มจากการเสนอความร่วมมือกับแบรนด์เล็กๆ ได้เหมือนกัน แปะลิงก์สินค้าในคำอธิบายวิดีโอ description ถ้ามีคนคลิกซื้อคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น เช่นจาก Shopee Lazada Amazon และอื่นๆ เคล็ดลับสำคัญ ทำเนื้อหาที่ตอบโจทย์ผู้ชมและสม่ำเสมอ หัดทำ SEO ตั้งชื่อวิดีโอ คำอธิบาย แท็ก ให้คนหาเจอได้ง่าย อย่ามองแค่ยอดวิวแต่โฟกัสที่การสร้างชุมชน community ที่ชื่นชอบคุณจริง ฮ่าฮ่าอยากให้ช่วยต่อไหม เช่น ไอเดียเนื้อหาที่กำลังฮิตในปี 2025 วิธีเร่งยอดวิวและผู้ติดตามแบบธรรมชาติ